เป็นไง สัมภาษณ์หน่อยดิวันนี้สนุกไหม
อยากมาอีก
เดี๋ยวมาอีกวันนี้เป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกอยากมาบ่อยๆเลย
ลาเก็บตังค์
อาทิตย์ไง
เก็บตังค์วันละยี่สิบบาทเดี๋ยวพี่ไม่พอไว้ยี่สิบบาทไม่พอ ต้องเพิ่มขึ้นมาอีกวันละสามสิบบาท อ่า สนุกไหมสนุกวันนี้อะสนุกไหม
ตากล้องตากล้อง
ตากล้องตากล้อง ว่าไง สนุกไหมไม่ยอมพูด อ่าคนนี้ล่ะ
สนุกแต่ว่าโคตรหนาวอ่ะ
หนาวเหรอ เออหนาวก็เราเล่นสักพักหนึ่งเราไปอยู่ในน้ำมันก็จะไม่ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เออเป็นไงบ้างคนนี้สนุกไหมฮะลองตอบว่าไม่สนุกเดี๋ยวจะไม่พาไปอีก
ไม่ได้ไม่ได้ต้องสนุก
อ่าเป็นไงคนนี้ เป็นไงบ้าง
สัมภาษณ์ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
สนุกไหมอ่า ชอบไหม
อยากมาบ่อย
จะเก็บตังค์มาอีกหรือเปล่าอะวันละยี่สิบบาททำได้ไหมทุกวัน
ๆอืมเก็บได้
ไม่พอหรือเปล่าวันละยี่สิบบาทค่าเข้าเท่าไหร่นะ
ห้าสิบ
วันละห้าสิบบาทแล้วก็มีชุดอีกห้าสิบบาทก็ร้อยหนึ่งอ่ะ ต้องต้องเก็บไปได้วันละยี่สิบบาทนะ เราต้องอดอดบางอย่างเพื่อที่จะมาเที่ยวใช่ไหม
อดข้าว
ใช่เราต้องลดสิ่งที่เราเคยใช้ไปเคยกินขนม เราก็ต้องลดลงเพื่อเก็บตังค์มาเที่ยว นี่ตอนนี้ก็เวลา เวลาห้าโมงเย็นแล้วนะครับ <coughs> ที่นี่เอ่อที่ไหนอะ <coughs> หลังโลตัสอะนะครับสระว่ายน้ำลิกิพาร์คซิตี้พาร์คหรือเปล่าเออเริ่มเย็นแล้วเนี่ยเห็นไหมแถวนี้ไม่ได้คนดังนะเนี่ย อันนี้ก็คนดังเนี่ย อันนี้ก็คนดัง อันนี้ก็คนดัง <laughs> ดังเพราะใครดังเพราะวินต้น TikTok TikTok นะครับอ่า
ทำงานให้ตังค์ด้วยนะ
เขาไปกินข้างในเสร็จห้ามเอามาข้างนอกแล้ว ไปกินตรงโต๊ะให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมา ค่อยมาเล่น เออเขาจำเขาจำไม่นี่ไม่ได้นะ
จำไม่ได้มันใส่หมวก
เออใส่หมวกใส่แว่นนี้จำไม่ได้นี่ใครเนี่ยชื่ออะไร
ชื่อตู่
ไหนขอหน่อย
พี่เท้าหนูแดง
อ่ามันมาเต็มสูตรเลยเว้ย